Marketing Plan สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วางแผนการตลาดของคุณให้เหนือกว่านะครับ หมดเวลาแล้วครับสำหรับการทำการตลาดโดยหวังเพียงแต่การยิงโฆษณาเพียงอย่างเดียวนะครับ การตลาดสมัยใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะต้องเปลี่ยนแปลงไปนะครับ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปก็คือ การนำ Marketing Technology เข้ามาใช้ในการตลาดของคุณ เป็นหนึ่งในกระบวนการการวางแผนการตลาดของคุณนะครับ Marketing Technology ที่คุณจะขาดไม่ได้ในแผนการตลาด สองพันยี่สิบเอ็ด ประกอบด้วยกันทั้งหมด ห้า อย่างนะครับ หนึ่ง MarTech Stack นะครับ MarTech Stack คือชุดของเทคโนโลยีที่คุณควรจะนึกถึงนะครับ เวลาที่คุณจะวางแผนการตลาดสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเพราะคุณควรจะสนใจกับการเอาเทคโนโลยีมาใช้ในแผนการตลาดของคุณนะครับ เทคโนโลยีที่คุณเอามาใช้นั้น อาจจะมีหลาย ๆ เทคโนโลยีเข้ามาเชื่อมต่อกันหรือที่เรียกว่า Tech Stack นะครับ เรื่องที่ สอง Data Driven Marketing นะครับ เราจะต้องวิเคราะห์ถึง Data นะครับ การเอาข้อมูลมาใช้นะครับ ข้อมูลอันไหนที่เป็นประโยชน์ที่จะสามารถเอามาช่วยพัฒนาให้กลยุทธ์ทางการตลาดของเราประสบความสำเร็จได้นะครับ สาม นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ Marketing Automation นะครับ กระบวนการทำการตลาดสมัยใหม่นะครับ กระบวนการที่เป็นระบบอัตโนมัติ หรือเรียกว่า Marketing Automation นะครับ หมดยุคแล้วครับที่จะทำการสื่อสารแบบไม่เป็นระบบบางครั้งทำบางครั้งไม่ได้ทำนะครับ ถ้าเราทำบนแผนของ Marketing Automation นะครับ ทุกอย่างก็จะลดความผิดพลาดและความแม่นยำมากขึ้น สี่ นะครับ ก็คือ Personalization Marketing นะครับ กระบวนการทำการตลาดที่เฉพาะเจาะจงครับ แต่ละบุคคลการสื่อสารการทำการตลาดก็จะเน้นความเฉพาะเจาะจงไปตามบุคคลหรือความสนใจของเขานั้นๆเลยนะครับผม แล้วก็ ห้า นะครับ Data Visualization นะครับ เมื่อเราทำการตลาดอย่างเป็นระบบมีข้อมูลนะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีหลายชุดหลายชิ้นแล้วเนี่ยนะครับ การนำชุดข้อมูลทั้งหมดนั้นนะครับ มาสื่อสารมามอนิเตอร์นะครับ อย่างเป็นระบบแบบเห็นข้อมูลแบบ real time นะครับ สามารถมอนิเตอร์ได้ตลอดเวลาแบบนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในแผนที่ควรจะต้องอยู่ในแผนการตลาดของคุณในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจวางแผนการตลาดกับเรา Ourgreenfish นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาและช่วยคุณวางแผนการตลาด โดยเน้นการวางแผนการตลาดที่ครบถ้วนนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตลอดทั้งกระบวนการทาง Marketing และการรักษาลูกค้าไว้นะครับ โดยมุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยพัฒนาระบบการตลาดของคุณครับ ให้ฉลาดขึ้น smart ขึ้นนะครับ สามารถพัฒนาต่อเนื่องได้ในระยะยาวนะครับ เรายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ฝากข้อความติดต่อกับเรามาได้เลยนะครับ